สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกม Resident Evil ไฟว์ นะครับ โอเคเราจะมาต่อกันใน part ที่ สิบเอ็ด กันเลยนะครับ กับตัวเอกของเรา คริส เรดฟิลด์ ที่จะต้องมาปฏิบัติงาน กำจัดทลายรังของผู้ก่อการร้ายในดินแดนแอฟริกาใต้นะครับกับคู่หูคนใหม่นะครับเชวาอาโรมานั่นเอง และในครั้งก่อนนะครับ เราก็ได้จัดการไอ้เจ้าเออร์วินนะครับ นักธุรกิจผู้ชั่วร้ายนะครับ ที่เป็นหนึ่งใน ขบวนการก่อการร้ายครั้งนี้นะครับ และเจ้าเออร์วินก็บอกว่า เบื้องหลังของการก่อการร้ายครั้งนี้ยังไม่ จบสิ้นเพียงแค่มันคนเดียวนะครับ ยังมีเบื้องหลังเบื้องลึกไปกว่านั้นอีกนะครับ และเราก็ได้รู้ว่ามีเจ้าอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับ ศัตรู ตัวเก่าของเราอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบริษัท ยานะครับไทรเซลและก็อัมเบล่า ซึ่งเกี่ยวพันด้วยนะครับ และในครั้งที่แล้วเราก็ได้เข้าไปเจอกับดอกไม้ที่ถูกปลูกไว้อย่างลึกลับนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาจัดการอาวุธในกระเป๋าของคริสและเชว่าก่อนนะครับ ว่าเราจะเอา item หรืออาวุธ ชิ้นไหนเข้าไปในการต่อสู้กด ready แล้วก็ yes เลยนะครับ พร้อมที่จะลุยแล้ว โอเค ไปลุยกันเลย let's go chapter ที่ห้าขีดหนึ่งสวนใต้ดิน
Wonder if this is what Irving meant by answers.
ผมประหลาดใจว่านี่คือสิ่งที่เจ้าเออร์วิน
Not sure,
บอกว่ามันคือคำตอบงั้นเห
but obviously there's a connection here with Umbrella.
รอ ฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันน่าจะเชื่อมโยง
And that's never a good sign.
กับ
Don't worry about this later.
อัมเบร่าแน่นอน งั้นพวกเราอย่าเพิ่ง
First, we need to find out about Jill.
สนใจเลย ไปตามหาจิวดีกว่า
You're right. Let's see what we can dig up.
คุณพูดถูกแล้ว ดูซิว่าเราจะเจออะไรบ้างที่นี่ นี่หรือการวิจัยของอัมเบร่าเกี่ยวกับดอกไม้พวกนี้
Come on!
มันน่าจะมีอะไรแปลกประหลาดนะครับ มีท่อ น้ำ ที่ลำเลียงน้ำเอามา ดูแลการเจริญเติบโตของเจ้าดอกไม้ลึกลับพวกนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันต่อดีกว่าจิว จิวที่ไหนละเชว่า จำผิดจำถูกเลยนะครับ โอเคเปิดประตูเข้าไป โอเคเข้ามาด้านในกันต่อเลยนะครับเปิดประตูเข้าไปดูซิ ว่ามีอะไรให้สำรวจหรือเปล่า มีระเบิดไฟนะครับแต่รู้สึกว่าของเราจะเต็มแล้วเชื่อว่าคุณเก็บไปก่อนแล้วกัน กระเป๋าเก็บของผมเต็มแล้ว เก็บกระสุนปืนลูกซอง และกระสุนปืนพกนะครับ อันนี้เป็นเอกสารนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาทีไวรัสที่สำเร็จนะครับ จากดอกเตอร์เจมาคัส
Take it.
เชื่อว่าเก็บลูกกระสุนปืนพกไปซะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลย เฮ้ยนั่น ตัวอะไร วิ่งอยู่ทางด้านบน เพดานนะครับ โอเค เจอ green herb ครับ
You grab it.
เชื่อว่าเก็บไปให้หมดกระเป๋าผมเต็มเอียดเลย เดี๋ยวเอา อะไรแบ่งให้เชว่าบ้างดีไหมแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนะครับ เอ๊ะ นั่น ไอ้พวกดอกไม้พวกนั้นนี่
I don't know how, but they could be using them to produce biological weapons.
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะใช้ที่นี่ในการผลิต
This is the facility from the picture, no doubt about it.
อะไรบาง อย่างนะเนี่ย รู้สึก ว่าเหมือนในรูปภาพเลยสถานที่นี้แน่นอนเลย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วคริส เก็บกระสุนปืนลูกซองไปก่อนนะครับ มันเอาไอ้ดอกไม้ที่มันปลูกไว้เอามาผลิตเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพหรือพวก ไวรัส ต่างๆจริงด้วยนะครับขี่ประตูไปเฮ้ย นี่มันรอยขีดข่วน ของกรงเล็บนี่โอ้โหตัวอะไรมาทำไว้วะเนี่ย น่าจะเป็นตัวประหลาดที่เราเห็นมัน ไต่อยู่บนเพดานนะครับ หมุน เพื่อเปิดประตูไปต่อดีกว่าเอื้อเชื่อว่าทำไมคุณไม่มาช่วยผมเลยล่ะ ยืนดูสบายใจเลยนะแต่ไม่เป็นไรผมชายชาติทหารสักอย่างนะครับเฮ้ยรอยคราบเลือดเต็มไปหมดเลย มันต้องโดนไอสัตว์ประหลาดตัวนั้น จัดการแน่เลยนะครับ เรา ทหารที่อยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆจากไอสัตว์ร้าย ไม่ใช่ทางที่ดีเลยที่เราจะไปต่อแต่ยังไงก็ต้องไปสับสวิตช์เปิดประตูขึ้นครับเฮ้ยนั่น มันไต่อยู่ด้านข้างประตูนะครับตัวอะไรวะเนี่ย ระวังตัวให้ดีนะคริส ฉันเห็นอะไรบางอย่าง โอเค เข้าไปลุยกับมันเลย ตรงนี้เป็นบริเวณ กรงขังสัตว์นะครับ มีสัตว์ต่างๆเต็มไปหมดเลย ในห้องทดลอง ที่ขังสัตว์ไว้เนี่ย พวกมันถูกขังไว้นานเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยน่าสงสารเหลือเกินโอ้โหนั่นหนูแล้ววะนะหนูยักษ์นะครับ โอเคมี green herb อยู่ตรงมุมห้อง
Okay.
เชื่อว่าคุณเก็บไปก่อนนะ เอาเฮ้ย ไอ้ Licker นี่ว่าโอ้โหยิงมันนี่แน่โอ้โหนี่ไงไอ้ตัวประหลาดที่มันจัดการ กองทัพทหารตายกันจนเกลี้ยงเลยนะครับนี่แน่ ศัตรูจาก Resident Evil ภาคสองนี่เองยิงมันระดมยิงเลย นี่นะยิงยิงยังไม่ยอมตายครับโอเคเดี้ยงไปซะโอ้โห ตัวเก่าตัวเดิมนะครับได้เป็นอัญมณีนะครับไลออนฮาร์ท ก็คิดว่าเป็น สัตว์ประหลาดตัวไหนนะครับโอเคตัวที่คุ้นเคยนั่นเองไอ้เจ้า Licker นะครับ ที่มันมีลิ้น สามารถยืดออกมายาวเฟื้อยได้ด้วย แล้วก็กรงเล็บที่มือของมันนะครับในการจัดการกับศัตรู โอเคเก็บกระสุนปืนพกนะครับ ตามผมมาเลยเชื่อว่า เปิดประตู ตรงนี้มี Red Herb แต่รู้สึกว่ากระเป๋าเต็มเชื่อว่าคุณเก็บไปเหมือนเดิมนะนี่เป็นห้องของจอมอนิเตอร์นะครับแต่รู้สึกว่าจอทั้งหมดจะ
Roger.
ถูกตัดสัญญาณนะครับ ตรงนี้มีปืนให้เก็บด้วยนะครับ เอ เค เจ็ดสิบสี่ นะครับ โอเค เชื่อว่าคุณเอาไปใช้เลยแล้วกันขอบใจมากเลยคริส ไปกันต่อเลย รู้สึกว่าประตูนี้จะไม่สามารถเปิดได้จากทางด้านนี้นะครับ ต้องหาทางไปทางอื่นซะแล้ว โอเคเก็บกระสุนปืนพกนะครับ
Yeah,
ขอบใจพระเจ้าที่
we wouldn't last in a fight with a whole horde.
มันไม่มากันเป็นฝูงนะเนี่ยไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดชีวิต กับไอ้พวก Licker ได้นะเนี่ยเก็บกระสุนปืนไรเฟิลไปเลย
Okay.
เชื่อว่า ด้านหน้ามีประตูแล้วครับแล้วก็ด้านข้างมี คันโยกให้สับสวิตช์นะครับ โอเคเดี๋ยวไปทำการดึงคันโยกลงมาก่อนเลยดีไหม หรือว่าประตูมันเปิดได้ปกติ เอามันเปิดได้ไม่ต้องสับคันโยกนะครับโอเคกดปุ่มพร้อมกันระวังให้ดี มองซ้ายมองขวาแล้วก็เข้าไปนะ ครับ
Don't let them notice us.
ฉันคิดว่ามันน่าจะไม่สังเกตพวกเรานะแสดงว่าเซนส์ในการรับรู้ของมันอ่อนแอมากถ้าเงียบๆมันก็จะไม่ โจมตีพวกเราแต่โอ้โหคริสเล่น แพลงๆแล้วนะครับโอ้โหแทนที่จะได้หลบหนีมันอย่างเงียบๆกลับไปยิงกระจกโอ้โหโผล่ออกมาเป็นฝูงเลยไอ้พวก Licker นี่นะ โอเค เราต้องการความท้าทายนะครับเราไม่ชอบย่องเบานะครับมาดิโอ้โหเลื้อยกัน เป็นฝูงเลยครับเป็นขโยงเลยไอ้นะน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็ยิงให้หมดไอ้พวก Licker มาดิโอ้โห มากันเต็มเลยครับ โอเคเก็บอัญมณีนะครับ หัวใจสิงโต โอเคก็ไม่เท่าไหร่นี่นึกว่าจะโหดเอือระวังให้ดี reload กระสุนเอือ ต้องลบอย่าประมาทนะครับ ยิงมันตีนะ ลูกซอง พวกแกก็ไม่น่าจะรอดหรอกเก็บกระสุนปืนลูกซองครับมาอีกหนึ่งตัวยิงเอือเอาโหยโดนมัน โจมตีนะครับมัวคานอยู่ทำไมเอือโดนอีกแล้ว โอเค มานี่ยิงระยะประชิดเลยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บ item ที่ มัน drop ไว้ด้วยนะครับ โอเคเจอทางไปอีกแล้ว เชว่ามาช่วยผมหน่อยทีบมันโอเค บาทาคู่พิฆาตนะครับ ลุยเข้าไปต่อเลย เดี๋ยวขอฟาร์มของเล็กน้อยครับ โอเคมีกระสุนปืนพกแล้วก็กระสุนปืนกลให้เก็บนะครับ ตรงนี้มีเหรียญทองให้เก็บนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ปรับแต่งไอเทมในกระเป๋าสักเล็กน้อย มีอะไรจะเปลี่ยนไหม เรามีกระสุนปืนพก อยู่สอง กระเป๋านะครับสองช่อง จะขอแลกเปลี่ยน กับเชว่าดีไหมเนี่ย
Give me an herb.
โอเคงั้นแลกกับสเปรย์นะครับระงับกลิ่นกายเพิ่มพลังชีวิตนะครับก็คือ Red Herb นั่นเอง Red Herb นี่ไม่ ได้เพิ่มพลังชีวิตนะครับ ต้องเป็น Green Herb สิ Red Herb นี่น่าจะรักษา อาการ เหมือนกับ ติดพิษนะครับ โอเคเดี๋ยว น่าจะต้องเข้าไปในลิฟต์นะครับโอเค เปิดประตูลิฟต์ไปที่ชั้นไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอประตูลิฟต์เปิดนะครับเราจะเข้าไปกันต่อเลย เพื่อที่จะไปตามหาจิล Come on come on เฮ้ย come on อะไรวะเนี่ยมากันแล้วไอ้พวก Licker โอ้โห ระวังรอประตูลิฟต์เปิดนะครับมากันเป็นขโยงอีกแล้วเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยคริสโอ้โหเอาประตูลิฟต์เปิดพอดีครับยังไงดีเราต้องช่วยจิวก่อนจิวเอือ มานี่ไม่ใช่จิวเชว่าเรียกผิดอีกแล้วโอ้ยไอ้เจ้า Licker ครับ มันโจมตีเชว่าไม่เป็นไรนะ โอเคใช้สเปรย์เพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็ รีบเข้าไปในประตูลิฟต์ดีกว่า มานี่เชว่าลิฟต์ปิดเรียบร้อยครับ แล้วก็ประตูลิฟต์ก็เลื่อนลงไปด้านล่างต่อนะครับ มาดูกันว่า ภายใต้สถานที่แห่งนี้ ในชั้นใต้ดินเราจะ พบ ตัวจิวหรือเปล่านะครับ โอเคลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในชั้นมี ลูกปืนให้เก็บเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคเก็บมาสต็อกไว้ก่อนเลย เชื่อว่าคุณเก็บกระสุนปืน พกไปแล้วก็ ระเบิดด้วย เฮ้ยที่นี่มัน อะไรกันวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อสถานที่นี้มันจะอยู่ใต้ดินนะครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันคริสถึงขั้น ตกใจเลยนะครับโอ้โหมีแคปซูลเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนกับเป็นสถานที่วิจัยและทดลองอะไรบางอย่างนะเนี่ย นี่มันเหมือนกับในรูปภาพเลย หืม
Wait.
เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าจิวน่าจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ จิว ต้องอยู่ในแคปซูลพวกนั้นใช่ไหม เฮ้ยมีแคปซูล เลื่อนออกมานะครับแล้วก็เป็น ศพมนุษย์นะครับ ถูกปล่อยลงไปทิ้งดิ่งโอ้โห ตีลังกาหนึ่งตลบ โดนทิ้งเข้าไปครับนี่พวกมันทำอะไรกันเนี่ย หืม เอ๊ะ เจอจอมอนิเตอร์ ตัวแม่นะครับของบริษัทไทรเซลนะครับ ตอนนี้คริส น่าจะเข้ามาหาข้อมูลของจิลนะครับเอาเจอจริงๆด้วย หืม สนใจแต่จิลเลยนะคริส จิลจริงด้วย นี่ไง โอเค แล้วลิฟต์นะครับ ก็ได้เลื่อนไปยังชั้นที่จิลน่าจะอยู่ในแคปซูลใดแคปซูลหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้คริสจะได้เจอจิลแล้วคู่หูที่หายตัวไป หลังจากที่เข้าไปในคฤหาสน์สเปนเซอร์
There's so many.
โอ้โห มันมากมายขนาดนี้เลยเห รอ
People from all over the world to experiment on.
นี่พวกเขาถูกลักพาตัว มาจากทั่วโลกเพื่อมาทำการทดลองบ้าๆแบบนี้น่ะเหรอ เออเฮ้ย
Stopped.
ทำไมมันหยุดล่ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย กระบวนการล้มเหลวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมกัน เฮ้ยตัวอะไรอยู่ด้านหลัง
Well, that's why.
นั่นไงสาเหตุทั้งหมดโอ้โหเจอสัตว์ประหลาดตัวยักษ์นะครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ปูปรสิตนะครับโอ้โห ตัวเบลเลอร์เพอเอือโอ้โหมันเอากล้ามของมันนะครับมาโจมตีเรา ตอนนี้เราต้องสู้กับไอ้ปูยักษ์ปรสิตตัวนี้นะครับโอเคต้องอัดไปในปากมันเลยเอือโอ้โหโดนกล้ามปูโจมตีนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นไอ้เจ้าปู ยิงตรงไหนดีวะเนี่ยต้องยิงบริเวณส่วน เนื้อของมันที่เป็นสีแดงนะครับ ถ้ายิงไปโดนพวกกระดองหรือว่า กล้ามของมัน จะไม่เกิดการ บาดเจ็บนะครับต้องยิงส่วนเนื้อนี่ไง เรียบร้อยเป็นหนึ่งทีนะครับเป็นไงล่ะ นี่ไงปากของมัน มันล้มลงแล้วตอนนี้เป็นโอกาสของพวกเราแล้วคริสระดมยิงไอ้นะ อัดปืนลูกซองเข้าไปในปากมันเลยครับมาดิไอ้เจ้าปูยักษ์เอื้อโอ้โห ต้องระวังมันโจมตีด้วยนะครับ มาดิมาดิ เฮ้ย ขอเล็งกล้าม เน้นๆหน่อยไอ้นะ โอ้โหล่วงไหม โอเคครับมันล้มอีกแล้ว ต้องไปยัดลูกซองเข้าไปในปากเลยนะครับมาเลยเชื่อว่าช่วยกันยิงไอ้นะ โอ้โห เดี้ยงไหมเดี้ยงไหมเอือโอ้โหยังไม่ตายนะครับ โอเคมันไต่ขึ้นไปด้านบนแล้วยังไงอีก ปล่อยน้ำกรดออกมาเหรอ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยมันล่วงลงมาด้านล่าง ขอยิงสักทีไอ้นะ ยังไม่เดี้ยงครับ reload กระสุนก่อน อัดไปที่ เนื้อตรงกล้ามของมันไอ้นะ เรียบร้อยครับกล้ามหักแล้วแล้วมันก็จะสลบอยู่ชั่วขณะนะครับเราก็ระดมยิงเข้าไปในปากมันเลยไอ้นะ เดี้ยงไหมเฮ้ยกดลบลบเอือโอ้โหโดนโจมตีเป็นหนึ่งดอกครับ เฮ้ยกระสุนปืนลูกซองครับตกอยู่ด้วย เอือโอ้โหโดนกระแทกทีเดียวกระเด็นเลยครับคริสเอือ โดนปาดไปด้วย กล้ามของมันครับ ไอ้เจ้าปูยักษ์ปรสิตมานี่ ขอเล็งส่วนเนื้อสีแดงหน่อย ไอ้นะ ขออีกทีนึงอุ้ยไม่โดน เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ระวังให้ดี เออโอ้โหกระเด็นเลยครับ ไม่ง่ายเหมือนกันนะไอ้ศัตรูตัวนี้นี่ เขาเล็งไว้หลบก่อนเออ เฮ้ย โอ้โหนึกว่ามันจะสลบแล้วครับ ต้องยิงบริเวณกล้ามมันก่อนนะมันจะได้สลบแล้วเราก็เอาลูกซองยัดเข้าไปในปากมันนะครับยิง อยู่นิ่งๆดิไอ้เจ้าปูยักษ์ปรสิต ยังไม่หยุดนะครับโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย มานี่มานี่ เฮ้ยกระโดดหลบลงไปด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ต้องระวังมันกระโดดมาทับด้วยเออไม่โดนครับเฮ้ยปล่อยลูกออกมาด้วยเหรอวะเนี่ย เอายังไงก็เอ่ย มันสลบแล้วครับ ระดม ลูกซองอัดเข้าไปในปากมันไอ้นะ สอง สาม ยังไม่เดี้ยงครับโอ้โหอึดเหลือเกิน ขอยิงส่วนเนื้อหน่อยนะเนื้อสีแดงๆเจ้าปูปรสิตเฮ้ยสลบแล้ว ยัดเข้าไปในปากอีกชุดหนึ่ง เฮ้ยรู้สึกมันจะคลุ้มคลั่งแล้วครับ น่าจะใกล้เดี้ยงแล้ว ขอยิงไอ้นะส่วนเนื้อแดงๆขออีกทีหนึ่งเลือดกระจุยเลยครับ ล่วงไปแล้ว โอเคสลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มามานี่มานี่ ขอปิดฉากเลยแล้วกันไอ้นะ ยิงเน้นๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โห น่าจะ จัดการมันได้แล้วนะครับโอ้โหแล้วตกลงไปด้านล่างแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ กว่าจะจัดการไอ้เจ้าปูยักษ์ปรสิตได้นะครับโอเค มันน่าจะตายแล้วนะคริส โอเคเอา ลิฟต์ก็เลื่อนลงไปต่อได้แล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอจิล ที่ถูก จับมาทดลองอยู่ในแคปซูลหรือเปล่าเฮ้ยมีแคปซูลเลื่อนออกมาแล้ว น่าจะเป็นจิลนะครับ เออมาลุ้นกัน จิล เธอยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย และแคปซูลก็ กำลังจะเปิดออกครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรอยู่เลยเอาจิล จิลไม่อยู่เลยวะเนี่ย เวนเอ้ยเธออยู่ที่ไหนกัน คุณเลดฟิลเอาเฮ้ยศัตรู ยินดีไหมที่เจอคนรู้จักน่ะ นี่คุณเป็นใครเอ็กเซล่าจิโอเน่เธอทำงานให้กับไทเซล ดีละทำงานการบ้านมาดีนี่เจ้าหน้าที่ใน Global Pharmaceutical Consortium ทำไม ถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวฉันเองแล้วสินะ ทำไม
So it was
คุณทั้งสองถึงไม่หนีกลับไป ก็เพราะ แกไงล่ะ จิวอยู่ที่ไหน จิวเหรอ ถ้าฉันรู้ คุณคิดว่าฉันจะบอกคุณเหรอ หุบปากไร้สาระบอกมาดีๆนะ คุณทั้งสองคนน่ะทำภารกิจเสร็จแล้วก็ควรจะกลับไปได้แล้วนะ มันไม่มีค่าอะไรที่จะมาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ <laughs> ฮ่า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 
She's lying.
เฮ้ย
She knows something.
เธอโกหก เธอรู้ทุกอย่าง
It's time we get some answers.
มันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปหาคำตอบแล้ว เชว่า โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับใน chapter ที่ห้าขีดหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ได้ พบว่า จิลน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ และ หัวหน้าหรือว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทยาไทรเซลนะครับ ก็คือ Excella ก็ได้โผล่ ให้เราเห็นในจอมอนิเตอร์นะครับ เรา กับเชว่ายังคงจะต้องตามไปจัดการ Excella และตามหาจิลด้วยนะครับ คู่หูของคริสนั่นเอง และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น เบื้องหลังสุด โหดก็คืออัลเบิร์ตเวสเกอร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับ โอเค สถานการณ์หรือเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อใน chapter หน้านะครับ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย โอ้เย่